เรียนท่านผู้ทรงคุณวุฒิและสวัสดีผู้เข้าร่วมรับฟังการบรรยายทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวกันนิภาขอพรกลาง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโนนไทยคุรุอุปถัมภ์ วันนี้จะมานำเสนองานวิจัยเรื่อง การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้รายวิชาชีววิทยา ตามแนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ที่ส่งเสริมความสามารถในการแก้ปัญหาอย่างมีวิจารณญาณ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ ที่มาของปัญหางานวิจัย เนื่องจากสภาพปัญหาการจัดการศึกษาในระดับประเทศ พบว่าผลการประเมินนักเรียนร่วมกับนานาชาติ ทิมและพิซซ่า เด็กไทยมีคะแนนประเมินทางการศึกษาที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนานาชาติ ชี้ให้เห็นว่าเด็กไทยขาดความรู้ความเข้าใจเชิงลึกในมโนทัศน์ ไม่สามารถที่จะเชื่อมโยงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และพบว่านักเรียนไทยขาดทักษะการคิด ไม่ว่าจะเป็นการคิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ และการคิดแก้ปัญหา ซึ่งเป็นทักษะสำคัญสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มีคุณภาพ ทำให้การจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ของประเทศไทย ยังเป็นปัญหาที่ต้องได้รับการปรับปรุงแก้ไขอย่างเร่งด่วน ประกอบกับผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ โอเน็ต ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนโนนไทยคุรุอุปถัมภ์ นักเรียนมีค่าคะแนนเฉลี่ยร้อยละ สามสิบจุดเจ็ดสอง ซึ่งต่ำกว่าค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ คือร้อยละ ห้าสิบ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาชีววิทยา ผลการเรียนเฉลี่ยของนักเรียนมีค่าเท่ากับ สองจุดหกแปด พบว่ายังอยู่ในระดับที่ต่ำ ซึ่งการจัดการเรียนรู้รายวิชาชีววิทยาในโรงเรียนนั้น ยังอิงกับรูปแบบเดิมที่เน้นการถ่ายทอดเนื้อหาผ่านการบรรยาย มากกว่าการเรียนรู้แบบปฏิบัติจริง ส่งผลให้นักเรียนหลายคนประสบปัญหากับความเข้าใจเนื้อหาชีววิทยาที่เป็นแบบนามธรรมและซับซ้อน เนื่องจากขาดโอกาสในการลงมือปฏิบัติจริง และขาดแรงจูงใจในการเรียนรู้แบบกระตือรือร้น ทำให้ไม่สามารถที่จะพัฒนาทักษะการคิดเชื่อมโยง และการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ในฐานะครูผู้สอนรายวิชาชีววิทยา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ จึงมีการคิดค้นปรับเปลี่ยนกระบวนการจัดการเรียนรู้รายวิชาชีววิทยา โดยมีการพัฒนาสื่อการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมความสามารถในการแก้ปัญหาอย่างมีวิจารณญาณ โดยการศึกษารูปแบบการจัดการเรียนรู้รายวิชาชีววิทยา ตามแนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ที่เกิดจากการสังเคราะห์ โดยการผสมผสานทฤษฎีการสร้างความรู้ด้วยตนเอง การเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน และการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก ซึ่งใช้เป็นแกนหลักในการสังเคราะห์รูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่ได้ มีชื่อว่า เอ็ม ยู เอส พี ดี เอ Model ประกอบไปด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้ทั้งหมด หก ขั้นตอน วัตถุประสงค์ของการวิจัย หนึ่ง เพื่อศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการ การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ รายวิชาชีววิทยา ตามแนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ที่ส่งเสริมความสามารถในการแก้ปัญหาอย่างมีวิจารณญาณ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ สอง เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ รายวิชาชีววิทยา สาม เพื่อทดลองใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ รายวิชาชีววิทยา โดยมีวัตถุประสงค์ย่อยคือ หนึ่ง เพื่อ สามจุดหนึ่ง เพื่อเปรียบเทียบความสามารถในการแก้ปัญหาอย่างมีวิจารณญาณของนักเรียน ก่อนและหลังการใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ และหลังการใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้เทียบกับเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบห้า สามจุดสอง เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ก่อนและหลังการใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ และหลังการใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้เทียบกับเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบห้า สี่ เพื่อประเมินและขยายผลการใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ค่ะ วิธีดำเนินการวิจัย การวิจัยครั้งนี้เป็นการวิจัยและพัฒนา มี สี่ ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง ศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการ ในขั้นตอนนี้เราจะสัมภาษณ์ถึงสัมภาษณ์ถึงสภาพปัญหาและความต้องการของผู้ที่เกี่ยวข้องในการวิจัย ซึ่งกลุ่มเป้าหมายที่ใช้ในการวิจัยได้แก่ ผู้บริหารโรงเรียนจำนวน สี่ ท่าน ครูกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีจำนวน สิบหก ท่าน ครูผู้สอนชีววิทยาชั้นม สี่ จากโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา สิบ ท่าน เครื่องมือที่ใช้เป็นแบบสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้าง เก็บข้อมูลโดยการวิเคราะห์เอกสาร สัมภาษณ์ ประชุมกลุ่มย่อย วิเคราะห์ข้อมูลโดยการวิเคราะห์เนื้อหา และหาค่าดัชนีความสอดคล้องค่ะ ขั้นตอนที่สอง คือการพัฒนารูปแบบในการจัดการเรียนรู้ ขั้นตอนนี้จะดำเนินการศึกษาแนวคิดทฤษฎี การพัฒนารูปแบบได้ สี่ องค์ประกอบ คือ หนึ่ง หลักการ สอง วัตถุประสงค์ สาม กระบวนการจัดการเรียนรู้ ซึ่งกระบวนการจัดการเรียนรู้นี้ได้จากการสังเคราะห์แนวคิดทฤษฎี การสร้างองค์ความรู้ การจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน การจัดการเรียนรู้เชิงรุก ได้รูปแบบการจัดการเรียนรู้เป็น เอ็ม ยู เอส พี ดี เอ Model นะคะ ซึ่งมีขั้นตอนทั้งหมด หก ขั้นตอนในการสอนนะคะ และ สี่ การวัดและประเมินผล ต่อจากนั้นนำไปให้ผู้เชี่ยวชาญจำนวน เจ็ด ท่าน ทำการประเมินรูปแบบ พบว่ารูปแบบอยู่ในระดับมากที่สุด เครื่องมือที่ใช้ในขั้นตอนนี้คือแบบประเมินความเหมาะสมของรูปแบบ แผนการจัดการเรียนรู้จำนวน เก้า แผน ซึ่งหาค่าเฉลี่ยได้อยู่ที่ เจ็ด สี่จุดเจ็ดหนึ่ง แบบสัมภาษณ์วิเคราะห์ข้อมูล โดยหาค่าความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหา มีค่าตั้งแต่ ศูนย์จุดแปดหก ถึง หนึ่ง ค่ะ ในขั้นที่ สาม การทดลองใช้รูปแบบ โดยการนำรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่ได้ไปทดลองใช้กับกลุ่มตัวอย่าง คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสอง ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนโนนไทยคุรุอุปถัมภ์จำนวน สามสิบเอ็ด คน ได้มาโดยการสุ่มแบบแบ่งกลุ่ม เครื่องมือที่ใช้คือแผนการจัดการเรียนรู้ เก้า แผน แบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์จำนวน สามสิบ ข้อ แบบวัดความสามารถในการแก้ปัญหาอย่างมีวิจารณญาณจำนวน สามสิบ ข้อ แบบวัดความพึงพอใจ สาม ด้านจำนวน ยี่สิบ ข้อ เก็บข้อมูลโดยการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน และวัดความพึงพอใจเมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการแล้ว นำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ หาค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน และวิเคราะห์คะแนน ด้วยการทดสอบค่า ที สำหรับกลุ่มตัวอย่างที่สัมพันธ์กัน Dependent Sample Test และเปรียบเทียบกับเกณฑ์ร้อยละเจ็ดสิบห้า One Sample Test ขั้นที่ สี่ ประเมินและขยายผล นำรูปแบบการจัดการเรียนรู้นี้ไปขยายผลให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ จากโรงเรียนรำพระเพลิงพิทยาคม จำนวน สามสิบ คน และโรงเรียนวังโป่งพิทยาคม จำนวน ยี่สิบสี่ คน รวมทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ คน และมีครูวิทยาศาสตร์จำนวน สอง ท่าน จากโรงเรียนกลุ่มขยายผล เครื่องมือที่ใช้เป็นแบบเดียวกับขั้นตอนที่ สาม เก็บข้อมูลจากการทดลองใช้โดยครูภาคสนาม แบบสอบถาม สัมภาษณ์ครู ทำการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงปริมาณ เป็นคะแนนสถิติ และเชิงคุณภาพ คือความคิดเห็นของครูกลุ่มขยายผลค่ะ สรุปและอภิปรายผลการวิจัย ด้านศึกษาสภาพปัญหาและความต้องการ การวิจัยพบว่านักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ มีทักษะการคิดวิเคราะห์ และความสามารถในการแก้ปัญหาอย่างมีวิจารณญาณในระดับที่ต่ำ เนื่องจากได้รับการเรียนรู้แบบเน้นการบรรยายและการท่องจำ ขาดโอกาสในการลงมือปฏิบัติ และเชื่อมโยงกับสถานการณ์จริง ส่งผลให้ไม่สามารถที่จะพัฒนาองค์ความรู้ด้วยตนเองได้ อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ครูผู้สอนจึงมีความต้องการในการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่ช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนได้คิดและลงมือปฏิบัติ และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ผลการศึกษานี้สอดคล้องกับแนวคิดของโจเนเซนที่ระบุว่าการเรียนรู้จะมีประสิทธิภาพสูงสุด เมื่อผู้เรียนมีส่วนร่วมในการสร้างความรู้จากสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตจริง และสอดคล้องกับบูเนอร์และพีเจที่เสนอว่า ผู้เรียนควรมีโอกาสสร้างความเข้าใจผ่านกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเอง ไม่ใช่เพียงรับข้อมูลจากครูเท่านั้น จึงกล่าวได้ว่าความจำเป็นในการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุกนั้น มีเหตุผลทางทฤษฎีรองรับอย่างชัดเจน ด้านการพัฒนารูปแบบ ผลการวิจัยได้พัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้รายวิชาชีววิทยาที่ชื่อว่า เอ็ม ยู เอส พี ดี เอ Model ซึ่งประกอบไปด้วย หก ขั้นตอน ได้แก่ หนึ่ง กระตุ้นความสนใจและนำเสนอปัญหา สอง ทำความเข้าใจปัญหา สาม ลงมือแสวงหาความรู้ สี่ นำเสนอแลกเปลี่ยนและสรุปความรู้ ห้า ตรวจสอบความรู้ใหม่ และ หก การประยุกต์ใช้ความรู้ โดยได้รับการประเมินจากผู้เชี่ยวชาญว่าเป็นรูปแบบที่มีความเหมาะสม และสามารถนำไปใช้ได้จริงในระดับมากที่สุด รูปแบบนี้พัฒนาขึ้นจากการบูรณาการแนวคิด การสร้างองค์ความรู้ การเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน และ Active Learning ซึ่งต่างเน้นให้ผู้เรียน ลงมือปฏิบัติผ่านการแก้ปัญหาและการสร้างองค์ความรู้ร่วมกัน การพัฒนารูปแบบจึงสอดคล้องกับข้อเสนอของทิศนาแขมณี ที่ระบุว่ารูปแบบการเรียนรู้ที่ดีต้องมีหลักการทฤษฎีและขั้นตอนที่ชัดเจน พร้อมต่อการนำไปใช้ในบริบทจริงได้อย่างยืดหยุ่นและหลากหลายค่ะ ผลการทดลองใช้รูปแบบกับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับสอง พบว่านักเรียนมีความสามารถในการแก้ปัญหาอย่างมีวิจารณญาณ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เมื่อเปรียบเทียบคะแนนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน และคะแนนหลังเรียนสูงกว่าเกณฑ์ร้อยละ เจ็ดสิบห้า อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ จุดศูนย์ห้า นอกจากนี้นักเรียนยังมีความพึงพอใจในระดับมากที่สุด ต่อรูปแบบการจัดการเรียนรู้ ผลดังกล่าวสะท้อนถึงประสิทธิภาพของรูปแบบที่เน้นกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมผ่านการคิดวิเคราะห์และการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ซึ่งตรงกับข้อเสนอของจอยและวิลที่ระบุว่ารูปแบบการเรียนรู้ที่มีโครงสร้างชัดเจนและเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีบทบาทสำคัญในการสร้างความรู้จะช่วยให้การเรียนรู้มีคุณภาพและยั่งยืน สอดคล้องกับวิจารณ์พาณิชย์ที่กล่าวว่าการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐานจะช่วยพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การตัดสินใจและทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างแท้จริงค่ะ ผลการประเมินและขยายผลการใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้รายวิชาชีววิทยาตามแนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ความสามารถในการแก้ปัญหาอย่างมีวิจารณญาณและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนกลุ่มขยายผล หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนและสูงกว่าเกณฑ์ร้อยละ เจ็ดสิบห้า อย่างมีนัยสำคัญ ทางสถิติที่ระดับ จุดศูนย์ห้า และมีความพึงพอใจต่อการเรียนโดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้รายวิชาชีววิทยาอยู่ในระดับมากที่สุด ผลการประชุมครูกลุ่มขยายผลพบว่ารูปแบบการจัดการเรียนรู้รายวิชาชีววิทยาตามแนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุกช่วยให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้เป็นไปตามขั้นตอนที่เหมาะสมและกระบวนการจัดการเรียนรู้มีความสอดคล้องและเป็นในแนวเดียวกับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ทำให้นักเรียนเกิดความคุ้นเคยสามารถเรียนรู้โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ได้ดีสามารถทำ สามารถทำกิจกรรมตามกระบวนการของ เอ็ม ยู เอส พี ดี เอ Model ได้ดี จึงทำให้นักเรียนเกิดความสามารถในการแก้ปัญหาอย่างมีวิจารณญาณได้ดี จึงสามารถนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพในสถานศึกษาต่างๆ ตามแนวคิดของทิศนาแขมณีที่กล่าวว่า รูปแบบการเรียนรู้ที่ดีต้องสามารถยืดหยุ่น ปรับใช้ และขยายผลในบริบทที่ต่างกันได้ ซึ่ง เอ็ม ยู เอส พี ดี เอ Model ก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพดังกล่าวอย่างชัดเจนค่ะ ข้อเสนอแนะ หนึ่ง ข้อเสนอแนะเพื่อการนำผลการวิจัยไปใช้งาน หนึ่ง ครูควรศึกษาคู่มือการใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้อย่างละเอียด เพื่อให้สามารถดำเนินกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ได้อย่างถูกต้อง และดึงจุดเด่นของรูปแบบมาใช้ได้อย่างเต็มที่ เช่น การใช้สถานการณ์ปัญหาและกิจกรรมสร้างชิ้นงานนะคะ หนึ่งจุดสอง การปฏิบัติตามคู่มือการเรียนรู้อย่างเคร่งครัด เป็นสิ่งสำคัญเนื่องจากรูปแบบ นี้ ออกแบบมาเพื่อพัฒนาความสามารถในการแก้ปัญหาอย่างมีวิจารณญาณ ควบคู่กับการใช้สื่อและเครื่องมือการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ หนึ่งจุดสาม ครูควรทบทวนแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับรูปแบบ การเรียนรู้เพื่อเพิ่มความเข้าใจและแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้อง ซึ่งจะช่วยให้การใช้งานรูปแบบนี้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และสามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ค่ะ ข้อเสนอแนะเพื่อการวิจัยครั้งต่อไป หนึ่ง พัฒนารูปแบบการเรียนรู้ที่ส่งเสริมคุณลักษณะสำคัญของนักเรียน เช่น ทักษะการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยี ควบคู่ไปกับการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สอง วิเคราะห์ตัวแปรที่อาจส่งผลต่อประสิทธิภาพของรูปแบบ การเรียนรู้ เช่น ความคงทนของทักษะการแก้ปัญหาในระยะยาว และปัจจัยแทรกซ้อน เช่น ความแตกต่างของครูผู้สอน และประเภทของห้องเรียน เพื่อปรับปรุงและพัฒนาแนวทางการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมยิ่งขึ้นค่ะ